สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านครับและกำลังใจพี่ๆที่ไปทำงานทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆเรื่องหลาน้อยมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่จะนำคิดวิเคราะห์สิ่งข้อมูลดีๆของหลาน้อยมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้รับฟังรับชมเสมอครับพี่น้องในมุมมองสไตล์ผมเลยนะครับพี่น้องสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือคำถามนี้ยังใช้ได้เสมอยังเกิดขึ้นเสมอยังเกิดขึ้นตลอดเวลากับหลาน้อย เอฟ ซี หลายท่านก็พูดขึ้นเสมอว่า คำคำนี้คือ หลาน้อยเป็นไผ คำถามเกิดขึ้น ก่อนที่จะถามคำถามนี้ต้องมีที่ไปที่มาครับพี่น้อง เป็นอย่างคือวางสั่นผมจะย้อนไปตั้งแต่อดีตจนถึงล่าสุดครับพี่น้องพี่น้องย้อนกลับไปครับตั้งแต่หลานก่อนหลาน้อยสิเขามาสู่วงการหมอลำ ผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ที่ชอบดูหมอลำมองเห็นอยู่แล้วว่าสมัยก่อนหรือก่อนหน้านั้นวงการหมอลำ มีความกระเตื้องแค่ไหน ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันณตอนนี้ สมัยตะกี้หลายคนบอกว่าเอ้าเขาก็เล่นกันอยู่ประจำถูกต้อง มีกี่วงล่ะที่กระเตื้องแล้วเล่นประจำ งานเต็มมีกี่วงประโยคคำถามเกิดขึ้น อันนี้คือพูดตามหลักความเป็นจริงครับแล้วคุณย้อนกลับมาล่ะ วงหมอลำกี่คณะณปัจจุบัน ไปเบิ่งงานคิวงานณตอนนี้ได้เลยถ้าคุณไม่เชื่อ นั่นคืออะไร ทำไมกระแสวงการหมอลำถึงกระเตื้องขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับพี่น้อง ลองคิดวิเคราะห์ข้อนี้ดูแม่นบ่ครับพี่น้องว่าเฮ้ยมันกระเตื้องขึ้นจริงคิวงานไปดูวงหมอลำเกือบทุกวง ทำไมวงหมอลำถึงได้ขยันขันแข็งแข่งการนำเสนอข้อมูลแสงสีเสียงไฟทุกอย่างทำไมล่ะ แม้กระทั่งล่าสุด ขออนุญาตพูดเอ่ยถึงเสียงอีสาน นี่ไงทำไมนักธุรกิจหรือนักลงทุนหลายๆท่านถึงกล้าลงทุนเข้ามาทำหมอลำ จากสมัยตะกี้คุณเมย์ต้องทำหน้าที่คือไปหยิบเอาไม่อยากว่าเจาะรายละเอียดเพื่อมาต่อสู้ในแต่ละฤดูกาลทุกวันนี้ทุกคนวิ่งเข้ามาแม้กระทั่งสาวน้อยก็ดีแม่นบ่ครับเฮียหน่อยเข้ามามาทำของแกแล้วก็มาทำร่วมกับบอสโจทำไมล่ะนักลงทุนธุรกิจทุกอย่างวิ่งเข้ามาอย่างทันตาเห็นเลย แม่นบ่ครับพี่น้องพลิกเห็นเห็นเลยพลิกปุ๊บปุ๊บสมัยแต่ก่อนนี่วงหนึ่งวงสองวงสามที่เขาดังเขาก็มีดังอยู่แล้วแต่ถามว่าทุกวันนี้วงน้อยวงเล็กวงใหญ่มีงานเกือบทุกวงแล่นเขาเต็มอาญะ กระแสหมอลำมาจากไหน น้องๆลูกๆหลานๆศิลปินที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้มีงานทำน้องๆศิลปินแดนเซอร์จากเดือนเดือนหนึ่งรับเงินเท่านี้ทุกวันนี้งานเล่นว้าดแต่ละวงไปเบิงไปคิววงงานคิวงานเลยครับพี่น้องบ่ธรรมดาครับพี่น้องนี่คือกระแสหมอลำเกิดขึ้นหลาน้อยยังใจว่าหลาน้อยเป็นไผ แม้กระทั่งเห็นชัดๆเลย วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานเต็มอาญะ แห่งหลาน้อยมาใหม่ๆตะกี้ไปเบิงเตล่ะจ้างหลังบ้านสามงานสี่งานต่อคืนจ้าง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 จนงงแม้กระทั่งอาจารย์หวังเคยว่าไว้ว่าเนี่ยมื้อนี้เรียนอยู่นี่ห่างกันสามโลสองโลก็เรียนอีกบ้านนึงเขาก็ไปเบิงคือเก่า เกิดอะไรขึ้นไงผมถึงบอกว่าหลาน้อยตั้งแต่หลาน้อยเขามาเกิดยังขึ้น ไปเบิงคิวงานสาวน้อยตอนนี้แม้กระทั่งสาวน้อยลำเพื่อนสาวน้อยสองนี่ คือทุกวันนี้คือวงเล็กวงใหญ่คือมีงานหมดกระแส fever เกิดขึ้นเกิดขึ้นหลายๆอย่าง เขาถึงบอกว่าเฮ้ย หลาน้อยเป็นไผ่ตั้งแต่ก้าวเข้ามาสู่วงการหมอลำ เนี่ยว่าครับพี่น้องไปเบิ่งกระแสคนติดบอยติดธรรมดาใส่คำว่าติดงอมแงมได้เลยไหมใช้นี้ยังคำนี้ยังใช้ได้ครับพี่น้องตั้งแต่หมอลำต่อมา พูดต่อเนื่องเลยงานเหตุการณ์เหมือนหลาน้อยอนุญาตพูดถึงนะครับพี่น้องหลาน้อยไปเที่ยวไปเที่ยวเขาค้อสิ เฮ้ยเขาค้อจาก fever อยู่แล้ว fever หนักกว่าเดิมร้านร้านที่หลาน้อยไปนั่งกิน ลูกค้าเขาหลายกว่าเก่าบ่เหนียวนี่ไง เดินตามรอยศิลปินหมอลำลูกทุ่ง ที่เขาเป็นศิลปินเขาอยากไปดูไปชม เดินรอยตามศิลปินนี่ไงหลายๆท่านเกิดขึ้นแล้ว หลาน้อยไปเที่ยวไหนทุกคนก็ไป แม่นบ่ครับพี่น้องไปดูหมอลำนะในภาค กลางภาคตะวันออกที่เขาไปเล่นกัน ไปดูเอาครับพี่น้อง กระแสทุกอย่างเกิดขึ้นแบบโอ้ยหลาน้อยบ่หลับบ่นอนเกิดขึ้นอะไรแม้กระทั่งไป fever จนถึงระดับโลกระดับโลกเริ่มเข้ามาดูหมอลำ เฮ้ย ทำไมหลาน้อยถึงทำได้ขนาดนั้นจากปกติเขาก็มาแน่บ่มาแน่แต่นี่คือเอาไปทำข่าวเลยนะ แม้กระทั่ง fever กระทั่งแบบ คนคนใหญ่คนโตต้องมาติดตามอ่ะ เงืดบ่เจ้าคิดเบิ่งระดับสี่แปดสี่เก้าอยู่ซื้อมานั่งเบิ่งหมอลำระดับ นายตำรวจใหญ่ๆมาติดตามหมอลำติดตามจนคิดเบิ่งต้องย่างมาหอดหน้าเวทีมาเบิ่งหลังเวทีมาชมมาหลามาเชียร์ แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือคือใครมาทำอะไร แม้กระทั่งผมพูดคลิปล่าสุดเนี่ย หลาน้อยไปท่องเที่ยวศรีสะเกษเนี่ย ป๊าด เอฟ ซี กระทั่งเม้นมาในช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะเดินตาม เดินตามการท่องเที่ยวของหลาน้อยจะนั่งรถไฟ นั่งรถไฟมาลงศรีสะเกษ มากินทุเรียนศรีสะเกษ ไปดู ผา มอยแดง ไปดูทะเลหมอกตามรอยหลาน้อยไปเที่ยวน้ำตก และสุดท้ายก็คือมาแวะมาหาหลาน้อย นี่ไงคือความสุดยอด ไปมองใดจะเลื่อนมองหัน เจ้าอย่าว่านะเจ้าบ่หมานนำหล้าน้อยอีกเอาคิดเบิ่งแต่ขนาด เอฟ ซี มาติดตามยังหมานนำหล้าน้อย ป๊าดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หลาน้อยมาสร้างกระแสอะไรไปหม่องใดก็เจริญหม่องหันไปหม่องใดก็ม่วนหม่องหัน นี่คือความสุดยอดบ่เจริญอย่างไรระดับนายทุนที่เขาเคยจ้างหมอลำนี่ต้องลุ้นเด้ว่ากำไรมื้อหนึ่งจักบาทแม่นบ่ครับพี่น้องจ้างวงนั้นวงนี้มาเล่นมื้อนี้สิกำไรจักบาท ไปเบิ่งแต่ละภาคกลางเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตแต่ละเที่ย ยอดเงินเป็นล้านเก็บได้กันเป็นล้านนี่ล่ะเอาว่าง่ายซะไปเบิ่งนวะนี่บ่ต้องสืบเลยนวะนี่นวนครนี่ ยอดเป็นล้าน คนจะคนรายได้การกินการซื้อการขายแถวนั้นเกิดขึ้นหมด ที่แน่ๆทุกคนบ่ได้ย่างมานั่งรถมาการซื้อเติมน้ำมันนี่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ป๊าดกระแสฟีเวอร์ขนาดไหนหล้าน้อยไปหม้องไหนการท่องเที่ยวก็ดีแม่นบ่ครับพี่น้องวงการหมอลำก็ดีขึ้นโอ้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบทันตาเห็นเลยครับพี่น้อง แม้กระทั่งหลาน้อยในการก้าวแต่ละก้าว นี่คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้ว หลาน้อยเป็นไผคือเหตุในคนทั่วประเทศทั่วโลกมีความสุข ทำยังไงให้คนทั่วโลกถึงได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นทำยังไงทำให้คนทั่วโลกรู้จักหมอลำมากขึ้น หลายๆท่านยอมนั่งเครื่องจากต่างประเทศเพื่อมาดูเอา เสียสละนั่งเครื่องจากชั่วโมงจากต่างประเทศเพื่อมาชมมาเชียร์หลาน้อย มันเกิดขึ้นจริงแล้วครับพี่น้องหลาน้อยเป็นคนที่สร้างสร้างอะไรเกิดขึ้นหลายท่านจึงถามเสมอว่าเกิดอะไรขึ้นหลาน้อยเป็นไผไปหม่องไหนเจริญหม่องหัน ไปหม่องไหนหม่องหันปังเสมอนี่คือความสุดยอด เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะเดินทางมาหาหลาน้อยวันที่สิบสามหลาน้อยเดินทางเด้อวางแผนดีๆสิบสามหลาน้อยเดินทางเข้าโดมสิบสี่ สิบห้าเข้ากรุงเทพวางแผนดีๆที่จะเดินตามรอยหลาน้อยมาเที่ยวท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษวางแผนดีๆดูตารางหลาน้อยดีๆเดี๋ยวสิมาบ่เห็นหลาน้อย อีกอย่างหนึ่งพ่อมาซื้อเสื้ออยากได้ลายเส้นอย่างสิก็อย่าลืมมาให้ตรงเวลาเดินทางให้ถูกต้องครับพี่น้องอันนี้ก็คือแจ้งตารางเวลาไว้ด้วยเพราะหลาน้อยสิเดินทางไปโดมครับพี่น้องเสร็จแล้วก็จะเข้ากรุงเทพต่อสิบสี่ สิบห้าครับพี่น้องมีโอกาสครับมาเที่ยวมาชมตามรอยหลาน้อยศิลปินคนดังของเฮาว่าเพิ่นไปแล้วที่ท่องเที่ยวศรีสะเกษมีที่ท่องเที่ยวให้เยอะวัดล้านขวดก็มีครับพี่น้องเขาใส่ขวดสร้างครับพี่น้องศรีสะเกษมีแหล่งแหล่งท่องเที่ยวหลายมีโอกาสเดินเดินทางมาเชียร์มาชมมาให้กำลังใจแล้วสุดท้ายแวะมาถ่ายรูปกับหลาน้อยที่บ้านนี่คือสิ่งที่สุดยอดแล้วครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีครับ